สวัสดีครับท่านผู้ชมครับข่าวอัปเดตวันนี้เป็นข่าวของทีมชาติไทย ที่อันดับร่วงอีกแล้วครับ อันดับโลก หล่นอย่างต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้รั้งอันดับ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ของโลก สหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าประกาศอันดับฟีฟ่าแรงกิ้งมาแล้วนะครับ ประจำเดือนกันยายน ปรากฏว่าทัพช้างศึกหรือทีมชาติไทยที่ไม่มีโปรแกรมลงสนามในช่วงฟีฟ่าเดย์หล่นจากอันดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ มาอยู่อันดับ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ของโลกนะครับ อันดับ ยี่สิบสอง ของเอเชีย อันดับ สอง ของอาเซียน ขณะที่ทีมชาติเวียดนามคู่ปรับของเราเลยที่แพ้ สอง เกมติดในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ในรอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย อันดับโลกก็ร่วงเหมือนกันนะครับ ร่วงมา สาม อันดับ มาอยู่ที่อันดับที่ เก้าสิบห้า ของโลก อันดับ สิบห้า ของเอเชีย และอันดับ หนึ่ง ในอาเซียนนะครับ เวียดนาม เวียดนามเป็นอันดับ หนึ่ง ในอาเซียนนะครับ ในส่วนของ ห้า อันดับแรกของทวีปเอเชียก็มีการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะครับ โดยอิหร่านได้แซงหน้าญี่ปุ่นขึ้นมารั้งอันดับหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันดับสองก็เป็นญี่ปุ่นนะครับ อันดับสามเป็นออสเตรเลีย และอันดับสี่เป็นเกาหลีใต้ อันดับแรกของทวีปเอเชียนะครับ เรื่องต่อมาเรื่องที่สองนะครับ หลายๆคนก็อาจจะทราบผลรู้ผลกันแล้วที่ทีมชาติไทยเสมอกับทีมชาติโมร็อกโกแชมป์จากทวีปแอฟริกา หนึ่งประตูต่อหนึ่ง เกมแรกไทยแพ้กับโปรตุเกส หนึ่งสี่ นะครับ และนัดนี้ก็หวังว่าน่าจะเก็บได้แหละ สาม คะแนน เพื่อลุ้นเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ในฐานะทีมอันดับสองที่ดีที่สุดก็ได้ส่ง ห้า ตัวแรกนะครับ ประกอบด้วยคทาวุฒิหานคำ กฤษดาวงแก้ว จิรวัฒน์สอนวิเชียร อภิวัฒน์แจ่มเจริญ และสุภวุฒิเถื่อนกลาง แต่ก็ไม่ง่ายอย่างนั้นนะครับ เริ่มเกมมาในนาทีที่ สิบแปด โมร็อกโกก็ออกนำไทย หนึ่งศูนย์ จากลูกยิงของยูเซฟโจอุสที่ยิงครั้งแรกไปติดเซฟของคทาวุฒิแต่บอลสองก็ยังมาเข้าทางอีก ทำให้ยูเซฟโจอุสซ้ำเข้าไปเน้นๆนะครับ ช่วยให้โมร็อกโกขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ในครึ่งแรกนะครับ แต่จุดพีคตรงนี้ครับ เหลือ สิบสอง วินาทีสุดท้าย ไทยตีเสมอโมร็อกโก หนึ่งหนึ่ง จากจิรวัฒน์สอนวิเชียร ตัว power play ที่ยิงมุมแคบนั่นแหละครับ ต้องบอกว่าสมกับเป็นทีมชาติจริงๆก็เท้าแม่นมากนะครับ ยิงเข้าไปผู้รักษาประตูของโมร็อกโกเองก็น่าจะไม่ทันนะครับ เพราะจังหวะเร็วมาก คือยิงจังหวะเดียวเข้าไปเลยนะครับ ช่วยให้ไทยเสมอโมร็อกโก หนึ่งหนึ่ง และทำให้ไทยยังมีลุ้นเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายต่อไปนะครับ ส่วนโปรแกรมนัดต่อไปของทีมชาติไทยจะทำการแข่งขันนัดที่สาม พบกับหมู่เกาะโซโลมอนในวันที่ สิบเก้า กันยายนเวลา สี่ทุ่มตามเวลาในประเทศไทยนะครับ ข่าวต่อมาเป็นข่าวของเกมที่ บี จี ปทุมพบชุนบุกนะครับ ศศลักษณ์ก็ได้เปิดเผยนะครับว่าเพื่อนร่วมทีมรวมถึงสตาฟเซอร์ไพรส์นะครับที่ฉัตรชัยบุตรพรหมผู้รักษาประตู บี จี ใช้เท้าในการเล่นบอลที่ดีเยี่ยมนะครับ หลังเกมนะครับศศลักษณ์ได้เปิดเผยว่าจบเกมดังกล่าวมีเพื่อนร่วมทีมและทีมงานสตาฟโค้ชชุนบุกต่างเซอร์ไพรส์มากนะครับในฟอร์มของฉัตรชัยบุตรพรหมผู้รักษาประตูของ บี จี ปทุมยูไนเต็ดพร้อมชื่นชมศักยภาพว่าเป็นผู้รักษาประตูที่ใช้เท้าได้ดีเยี่ยมนะครับศศลักษณ์ก็ได้กล่าวว่า เพื่อนร่วมทีมชอบมาก พวกเขามาถามผมว่านี่คือผู้รักษาประตูทีมชาติไทยหรอ ทำไมใช้เท้าเล่นได้ดีมาก โยนบอลแม่นทุกลูก ถามว่าอายุเท่าไหร่ ทีมงานสตาฟที่ทำหน้าที่ตัดต่อวิดีโอเพื่อสเกลมาบอกผมหลังจบเกมว่าทำไมคุณถึงไม่บอกว่าฉัตรชัยใช้เท้าเตะบอลได้ดีขนาดนี้ แล้วก็หัวเราะกันนะครับ ฮ่าฮ่าฮ่า ทุกคนชื่นชมนะครับ ชื่นชมฉัตรชัยบุตรพรหมนะครับว่าใช้เท้าได้ดีมากจริงๆ ก็ถ้าดูในเกมจริงๆฉัตรชัยบุตรพรหมก็ใช้เท้าได้ดีมากนะครับ คือกล้าเล่นมาก คือเก๋าเก๋าเกมจริงๆ ก็ถือว่าเป็น character ของผู้รักษาประตูที่มี character เป็นของตัวเองนะครับ ฉัตรชัยบุตรพรหมนะครับมีสถิติการเซฟช่วย บี จี ปทุมถึง สิบ ครั้งในเกมที่พบกับชุนบุกนะครับ และยังมีตัวเลขที่ผ่านบอลได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ โดยส่งบอลถึง สี่สิบแปด ครั้งนะครับ แบ่งเป็นบอลสั้น สิบสาม ครั้ง บอลยาว สามสิบห้า ครั้ง พร้อมด้วยสถิติผ่านบอลสำเร็จคิดเป็น หกสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ข่าวต่อมานะครับเป็นข่าวที่ดีของธีรศิลป์นะครับ เพราะว่าลูกยิงตีเสมอของ บี จี ติด หนึ่งใน ห้า ประตูยอดเยี่ยม เอ ซี แอล รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับ ประตูตีเสมอของธีรศิลป์แดงดา ติดโผประตูยอดเยี่ยมในศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ที่พบกับชุนบุกเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายนที่ผ่านมานะครับ จังหวะนั้นเป็นชาวัตวีรชาติเปิดให้ธีรศิลป์เข้าโหม่งเหน่งๆ เป็นประตูที่ บี จี ได้ตีเสมอชุนบุก หนึ่งหนึ่ง ก่อนที่จะโดนจุดโทษแพ้ไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อสี่ จบที่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับ สำหรับธีรศิลป์แดงดาเองนะครับ ก็เพิ่งทาบสถิติดาวยิงสูงสุดชาวไทยในศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก รวมกับนันทวัฒน์แทนโสภา อดีตกองหน้าธนาคารกรุงไทยโดยจำนวน เก้า ประตู ครับข่าวอัปเดตวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ต้องรอเชียร์ศศลักษณ์กันนะครับ จะมีโอกาสลงอีกไหมในศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก ในรอบ แปด ทีมสุดท้ายที่พบกับอุนซานฮุนได สองฮุนไดมาเจอกันนะครับ เป็นบิ๊กแมตช์ของฟุตบอลเกาหลีในถ้วยเอเชีย ก็รอลุ้นรอเชียร์รอตามกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ